ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่เป็นการสนทนาพิเศษนะครับในช่วงพิเศษพิเศษอย่างนี้กับคนขอนแก่นที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็อยากจะให้พี่น้องชาวขอนแก่นนั้นได้มารับรู้รับทราบ แล้วก็ได้มาร่วมงานกันนะครับ คุณที่จะมาพูดคุยกับผมในวันนี้ก็คือคุณอีททิตินันเจริญอาจนะครับ สวัสดีครับ คุณอีทครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ
สวัสดีค่ะ คนขอนแก่น
อ่า
คนอำเภอหนองเรือนะคะ
ครับผมนี่คุณอีทเป็นคนหนองเรือ คนคนหนองเรือนะครับปัจจุบันก็มีตำแหน่งทางราชการที่กัน
ค่ะ โอ้มีมีหน้าที่การงานทางราชการคือกัน
อ่า ครับผมนะเป็นปลัดอำเภอเนาะ
ปลัดเทศบาลค่ะ
ปลัดเทศบาลนะครับนี่เนาะกะผมยังงงๆว่าไอ้ปลัดเทศบาลนะฮะกับคุณอีททิตินันเจริญอาจคนหนองเรือ
ค่ะ
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เรามองเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ที่ทางนิวซีแลนด์เขาเรียกว่าเป็น colostrum colostrum
ค่ะ
colostrum นะฮะออกเสียงไงดีครับ
ค่ะจะเรียก จะจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย จะเรียกว่า โคลอสตุม
colostrum
แต่เอาเรียกเป็นภาษาไทยเราง่ายๆก็คือหัวนมเหลือง
อ่าอ่าน้ำนมเหลือง
น้ำนมเหลืองค่ะ
อ่า ที่แม่ลูกอ่อนหูจักกันดี
โอ้ย ผู้ใดก็ต้องได้กินทุกคนพี่ชาชัยก็ต้องกินคือกัน
อ่า ครับ ต้องกินครับอย่างหน่อยสามเดือนหกเดือนเกิดมาใหม่ๆต้องกินนมแม่
ค่ะ ต้องต้องกินเลยมันสิออกมาสองมือค่ะ
อ่า ครับ
มันสิออกมาสองมือ
ไอตัวคอเลสตรุมเนี่ยมันมีแค่สองวัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
มีสองวัน
อืมแล้วมันมีคุณสมบัติยังไงครับไอคอเลสตรุมเนี่ย
ค่ะ
อ่า
นี่แหละค่ะที่อยากจะเล่าให้คนขอนแก่นแล้วก็พี่น้องชาวอีสานฟังเนี่ยก็คือเขาเป็นสารธรรมชาติที่มีมาเป็นล้านล้านปี
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พวกเราเป็นคนเนี่ยเราจะต้องทานจากหัวอก
ฮะดูดนมแม่
ดูดนมแม่เรา
อ่าอ่า
ทีนี้คุณสมบัติของมันก็คืออันแรกเลยนะคะก็คือเขาจะทำความสะอาดในลำไส้ในในในสิ่งที่ไม่ต้องการนี้ออกมา
ฮะ อืม
สังเกตนะคะ เด็กที่เกิดมาทีแรกพอเขาดูดดูดนมเหลืองแม่นี่โทษนะคะเขาเรียกขี้เทาอ่ะ
ครับ ฮะ เออขี้ขี้เถ้าออก
เขาจะทายออกมา แมนค่ะเก้าเดือนน่ะมันล้างออกมาเลย
อืม ครับอืม
นั่นคือคุณสมบัติของมันอันแรก
ครับอ๋อที่ตัวคอเลสตรุมเนี่ยนะ
ค่ะ
คือหัวน้ำนมเหลืองเนี่ยนะ
ค่ะ
ตัวนี้จะไปล้างภายในเราก่อน
ไปล้างออก ค่ะ อันนี้คือของจริง
อ๋อครับ
เด็กทุกคนที่เกิดมาที่แรกดูดนมเหลืองปุ๊บออกทุกคน
ฮะ
นั่นคือของจริงที่มันจะต้องเป็นไป
อืม ครับ อ่า
บัดนี้เราโตแล้วทำไมเราจะต้องกินนมเหลืองล่ะ
อืม ครับ
ก็เนื่องจากสารพิษที่อยู่ในร่างกายของเราทุกวันนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่น
อ๋อ
กินเข่าลงไปซุมือนี่
ครับ อ่าบ่ได้กินข้าวอย่างเดียว
อันยาฆ่าแมลงกับผักกับผลไม้
มันสิมีเออ ครับ อ่า
สารเร่งในหมูในปลาในไก่
ฮะ
กินผงชูรสในตำบักหุ่งจังซี่หลายหลายได้บาดนี้
ครับ อ่า
อันอันแล้วก็บอแลกใน
อ่า ทุกอย่าง
ลูกชิ้นค่ะ
ส่วนผสมผสานทั้งหลายทั้งปวงที่เขากินเป็นอาหารเข้าไป มันเป็นสารพิษที่เข้าไปในร่างกาย
ค่ะ แม่นค่ะ
ฉะนั้นมันต้องการขับถ่ายปกติธรรมชาติบ่ได้
มันบ่ได้
มันต้องมีตัวสำคัญที่จะไปเรียกว่าดีท็อกมันออกมา
ดีท็อกออกแม่นภาษาอังกฤษ
เออบ่ต้องไปดีท็อกแบบแบบสวนสวน
โอ้ยบ่ต้อง
สายยางสายยางบ่ต้อง
บ่ต้องค่ะมันเป็นธรรมชาติ
โคลอสตรุมตัวนี้มันมีคุณสมบัติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ที่จะเรียกว่าดีท็อกให้กับเรา
ค่ะให้ทุกวันทุกวันกินทุกวันก็เอาออกทุกวัน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นี่คือคือสิ่งที่เขาล้างความสะอาดให้กับเรา
ค่ะ
ทำความสะอาดภายในร่างกายของเราให้ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
นอกจากทำความสะอาดให้ร่างกายเราทุกวันแล้ว มันมีอีกมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าบำรุงรักษาซ่อมเสริมสุขภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าสร้าง
อ่า อืม
ซ่อมสร้าง
ครับ
คือร่างกายของคนเราเนี่ยตอนเป็นเด็กๆอยู่เนี่ย
อืม
เราก็จะเต่งตึง
อืม
แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ พอ ฮะ จากเต่งตึงก็มาตรงเตงเออ
<laughs> แม่นแล้วย่านย่านเด้อค่ะแนวนี้ซุมผู้หญิงย่านหลาย
เออ เออฉะนั้นมันมาช่วยอะไรเราได้ยังไง
ค่ะการซ่อมสร้างตัวนี้นี่ก็คือในโคลอสตรุมเนี่ยมันจะมีสารที่เรียกว่า growth factor
อืม
มันจะไปสร้าง growth hormone
ครับ
จากไอ้จุดที่มันไม่โตแล้ว
อืม
มันหยุดทำงานแล้วมันเหนื่อยแล้วมันล้าแล้ว
อ่า อ่า
มันป่วยแล้ว
ฮะ
มันก็เหมือนกับไปปลุกให้ตื่นตื่นตื่นลุกขึ้นมาทำงาน
อ๋อ ถ้าพูดให้พี่น้องบ้านเราได้ฟังถ้าโกรธเกิดอะไรเนี่ยคงจะคงจะเรียกว่าไม่สนใจละ
เออ กับเมียนนั่นแหละ
เอาเป็นว่ามันเป็นตัวที่จะไปซ่อมสร้างซ่อมเสริม
ค่ะ ซ่อม
ส่วนที่สึกหรอภายในร่างกาย
ค่ะ
ให้มันฟื้นฟูกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา
ค่ะใช่แล้วค่ะพี่
เออเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็นี่คือไปสร้างเซลล์
ใช่ค่ะ
ทั้งหลายที่มันเป็นเซลล์ที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือการสร้างของมัน
นี่คือการสร้างลักษณะของการสร้าง
อ๋อ สุดท้ายเลยเขามีหน้าที่อันนึงก็คือเป็นการป้องกัน
ป้องกันแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ว่าเนี่ยพออันนี้ย้อนกลับไปดูเด็กที่ดูดหัวนมเหลืองแม่ทีแรกเนี่ย
ฮะ อืม ครับ
เด็กจะได้รับภูมิคุ้มกันมา
อืม
ทันทีเลย
ฮะ
แล้วภูมิคุ้มกันสองวันที่เขาดูดเนี่ยจะสามารถทำงานได้
คุ้มครองไปนานไหม
คุ้มครองไปห้าสิบปีหกสิบปีแปดสิบปีร้อยปีก็แล้วแต่คนนั่นแหล้วล่ะพี่เอ้ย
โอ้โห แล้วแต่ว่าเราได้รับมากรับน้อย
ค่ะ
แล้วร่างกายของเราเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดซับได้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันหมดล่ะ
ถ้ามันหมดเลยสิทีนี้
เออมันเติมใหม่ได้ไหมอันเนี้ย
โอ้ยคนทุกคนนะคะพอ
หรือจะกลับไปเด็กเป็นเด็กใหม่คงไม่ได้
พอเลิกเป็นเด็กแล้ว
อ่า
มันก็จะเสื่อม
อ่า
ทีนี้ล่ะค่ะตัวที่การสร้างภูมิคุ้มกันนี้นะคะเขาก็จะไปเสริมสร้างต่อให้
อืม อ๋อ
มาสร้างภูมิคุ้มกันให้สำหรับคนที่ภูมิหมด
ครับ ครับ
นะคะนี่ก็คือส่วนหนึ่งแล้วก็จะปกป้องเชื้อโรคต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกายเชื้อไวรัสก็ดีเชื้อราก็ดีเชื้อแบคทีเรีย
อืม อ่า อ่า ครับ
ที่จะเข้าสู่ร่างกายโอ้ยมันไล่ออกแล้วไปไปสู้ไปนะประมาณนี้พูดแล้ว
อื ม นี่คือทำหน้าที่ของเขา
หน้าที่
สามประการหลักๆให้กับร่างกายสิ่งที่มีชีวิต
สามประการหลัก แบบภาษาคนอีสาน
เออ ร่างกายของคนเราเนี่ยนะฮะ อ่า แล้วทีนี้ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ คุณอีทเนี่ยไปเจอผลิตภัณฑ์นี้ได้อย่างไร
ค่ะ
ฮะ
เป็นเรื่องที่แปลกค่ะ
อืม
คนเรานี่เกิดมาเนี่ยสำคัญที่สุดเนาะ
ครับ
เราก็ต้องมีความรัก
อืม
รักพ่อรักแม่
ฮะ
รักสามีรักลูก
อืม
ลูกป่วยค่ะบัดนี้
ครับ
ลูกสาวคนเล็กป่วยเป็นรูมาตอยด์อายุเก้าขวบ
อืม ฮะ
พอพอลูกป่วยเนี่ยเขาจะเป็นปวดตามข้อเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นไข้สูง
อืม
พอเอาไปตรวจเจอแล้วก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพโรงพยาบาล
ครับ ฮะ
รามาธิบดีอะค่ะ ก็รักษามาแปดเดือนแล้ว อาการของแกก็ทรงๆ
อืม
ทีนี้ท่านเพื่อน
ครับ
นะคะ รู้สึกจะอยู่ที่นี่แหละค่ะ อยู่ขอนแก่นนี่แหละ
อา
ถือกระป๋องนี่แม่ไปหา
อ๋อ
เอาให้ลูกกินเด้อเขาว่ามันจะดีขึ้นเหมือนกัน
เออ
บ่ไม่เชื่อเลยค่ะไม่เชื่อเพื่อน
ครับ
เพื่อนรุ่นพี่
ฮะ
บานิแต่ว่าก็เอ้าเลือกว่าอะไร
ทำไมกล้าเสี่ยง ไม่เชื่อทำไมต้องเสี่ยงหรือว่ามันสุดท้ายแล้ว
เพราะว่า คิดว่านะคะหนึ่งเชื่อในความเพื่อนของเราไม่เคยโกหกเราเลย
อืม อ๋อ ฮะ
สองท่านเป็นคนที่ทุกคนเคารพนับถือท่าน
ๆอืม
ท่านเป็นปลัดเทศบาลเนี่ย
ครับ คงจะไม่โกหกหรือ
โอ้ยรักกันมาสามสิบปีแล้วแม่ไม่เคยไม่เคยมีอะไรที่ไม่ดีมาให้เรา
อะไรนี้นะเออๆ ครับผม อ๋อ ท่านถือไปให้
ท่านถือไม่ไม่ได้เชื่อนมเชื่อเพื่อน
ครับผมอืม
บัดนี้ก็มาให้ลูกทาน
อา
หลังจากนั้นนะคะสองเดือน อาการของลูกดีขึ้นดีขึ้นจนในที่สุดนะคะ
อืม
ตอนนี้ลูกหายจากอาการเนี้ย
อื
ทีนี้
ม
พอช่วงที่ทานอยู่แรกๆเนี่ย พอลูกดีขึ้น สามี
ครับ
สามีท่านก็ไม่สบายเหมือนกัน
ฮะ
ท่านก็มาแอบทาน
ประประทานโทษเป็นโรคอะไรสามี
ท่านเป็นเบาหวาน
อ๋อ เป็นเบาหวาน คือเป็นโรคยอดฮิตอยู่แล้วล่ะ
ยอดฮิตเห็นป่ะ
เบาหวานความดันหัวใจ
เห็นป่ะ
เส้นเลือดตีบ
เห็นบ่ฮิตบ่ เอ้ามีมีแฟนเป็นซุปเปอร์สตาร์ยังว่าเป็นเบาหวานยังว่า
เออ อ๋อ คือรวมสหโรคเลยว่างั้นเถอะ
สหโลกเลยยังไม่พอนะ
ฮะ มีอะไรพิเศษอีก
ไตรกลีเซอไรด์
มีอีก
มีอีก
เอ่อ สิ่งที่ทุกคนไม่อยากมีเนี่ย
ไม่อยากมีเนี่ย
คือท่านมีหมด
ค่ะ
อ๋อฮะ
แล้วไอเนี่ย ไอที่ขาที่เข่าตามตามกระดูกเนี่ย
หัวเข่า ฮะ
มันมียูริกสูง
อ๋อ กรดยูริกขึ้นสูง
ค่ะ
ฮะ
มันคือปวดขาปวดเข่าถึงเวลานี่ต้องใช้ไม้เท้าเลย
อ๋อ ครับ อืม เขาเรียกว่าเป็นโรคประเภทเกาต์อะนะ ใช่ไหม
แปดจุดแปดจุดแปดยังไม่เกา
ยูริกขึ้น ยังไม่ถึงเกาต์ใช่ไหม
แปดจุดแปด
แปด <laughs> จากเก้าแล้ว อ๋อเนี่ย คือท่านไปรวมโรคมา
รวมโรคมายังไม่พอนะพี่อืม
ประทานโทษฮะ สามีของคุณอีทเนี่ย นอกจากโรคเยอะแล้วสตังค์เยอะไหม
สตังก็พอได้นะ
สตังค์นี่คือสวนทางกับโรคหรือเปล่าฮะ
สวนทางกับโลก
โรคจะสูง สตังค์จะค่อยๆลดลง
ค่ะ ทุกอย่างมีครบหมดยกเว้น
อ๋อ
การเจ็บป่วยที่ต้องมาทนทุกข์ทรมานกับเขา
ครับ อ๋อคนเราอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่นี้ว่าแฟนของคุณอีทนี่มีโรคประจำตัว
ใช่ค่ะ
เป็นโรคที่ทุกคนส่วนใหญ่ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของคนไทยเป็นนะใช่ไหม
เป็นค่ะใช่ค่ะ
มาแอบขโมยกิน
มาแอบขโมยกิน
ทำ ผมอยากจะถามนะว่าทำไมถึงกล้าแอบขโมยกินนมลูก
ค่ะ
อันนี้คือเพื่อนฝากมาให้ลูกใช่ไหม
เพื่อนฝากมาให้ลูก
คุณพ่อมาแอบกิน
มาแอบกิน
วันนี้มาไหม
คิดว่าวันนี้มานะ
เออผมจะถามท่านจะจะเปิดใจหน่อยว่า
เปิดใจหน่อยไหม
ทำไมถึงกล้ามาขโมยกินนมลูก
เออ
ไอเนี้ย
ค่ะ
นะอาจจะตอนนี้เราพูดไปก่อนเนาะเมื่อสามีกินแล้วเป็นยังไง
เมื่อสามีทานแล้วนะคะแกมาแอบทาน
ครับ ฮะ
แกก็ทานไปทานไปแกไม่บอกเราเพราะว่าในขณะเดียวกันภรรยาทานก่อน
อืม อ๋อคุณแม่ก็กินเหมือนกันดื่มเหมือนกัน
คุณแม่คุณแม่ไม่ได้แอบ
ฮะเปิดเผย
เพราะคุณแม่เปิดเผย
คือชงให้ลูกแล้วก็เราก็กึบด้วย
ค่ะ มีคนมาทักคุณนายว่าเจ้าคือผู้งามแท้เดี๋ยวนี้ว่าสั่น
ฮะ เมื่อก่อนเป็นยังไง
เอาเพิ่นว่าตะกี้หนามันอยากเข้าฟ้าจักหน่อยแล้วมันอยากเหี่ยวๆเดี๋ยวนี้เจ้าคือหนาตึงหนาผู้งามแท้ว่าสั่น
อ๋อ เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ของคนอีสานบ้านเฮา
โอ้ยแน่นอนแล้ว
จักน้อยก็ต้องหน้าเข้าฟ้า
โอ้ยของแท้
เออ สิวขึ้นหลาย
จ้า
เออแล้วก็เป็นโรคต่างๆที่เขาบ่อยากเป็น
ค่ะ
ก็เลยมากินนมนี่น้ำลูก
ค่ะเทิงไม่เก่นก็มีอยู่เล็กน้อยเด้เดือนละเทื่อ
อ๋อ เออ เออขึ้นตลอด
บ่หลายเดือนละเทื่อ
เออ อ่าเดือนละเทื่อมายาม
มายาม
มายามถึงโดนว่าไม่เกียนเนี่ย
โอ้ยจะเป็นบ่อยากขึ้นหอดมันเด้อ
มานอนน้ำจะขึ้นมันยังไป
โอ้มานอนอยู่เป็นมือพุ่นแล้วล่ะ
<laughs> บ้านกับว่าเซาเขากับว่าซื้อไม่เกียนมาอยู่กับเฮา
บ่ จ้า
พอดื่มนมนี้ไป
ค่ะ
ประมาณสักกี่วันนะหรือว่ากี่ช้อนเอาเอา
เห็นเห็นผล
เขาชงเป็นแก้วใช่ไหมครับ
เขาเขาชงค่ะชงเขาเขาเรียกว่าเอาเอาใส่กระบอกเยาเขย่าเขย่ามันจะแตกตัวภาษาเพิ่นว่า
หรือยังไงฮะ อ่า อ่า ครับเขาเขาเป็นผงเหมือนนมเด็กเนี่ยเหรอ
ค่ะเป็นผงแต่การละลายของมันก็เร็วมาก
อ๋อเป็นนมผง ครับผม
ไม่ติดก้นกระป๋องไม่อะไรเลยแบบไม่มีมันเคลอะอะไรเลย
อ่า รสรสชาติเป็นยังไง
ป๊าดหอมหอมแซ่
เลี่ยนเลี่ยนไหมมันเอ้าเหรอ
บแซ่บคือไอติมนี่
อ๋อครับเหมือนกินไอศครีม
ค่ะ
เออเออเอามาดูหน่อยสิเอาตัวอย่างตัวอย่างมานิดนึงอ่าผู้ช่วยมาผู้ช่วยพิธีกรเอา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 มาดูหน่อย
เอามาชิมดูเอามาเบิ่งนะ
เออ เอามาดูที่เราจะอยากจะเห็นนะอยากเห็นมันเป็นนมแบบไหนก็เหมือนกับนม
เอามาตักก่อนนะ
ที่ เออเหมือนกับ
เอามาตักเอามาชิมก่อนเอา
เหมือนกับนมที่เราเอา
จะพี่พี่ชาติชายจะเชื่อ
ซื้อมาเลี้ยงลูกเนี่ยเนาะ
จะเชื่อหนูไหมเอา
อ๋อก็เหมือนกันเนี่ยเนาะ
พี่พี่ชาติชาย
เออเออเออ
เอาพี่ชาติชายชิม
เอาแบบไหนชิมแบบ
เอาชิมแบบนี้แหละ
ผงๆนี่เลยเหรอนี่เลยใช่ไหม
เอา เอายุ้มยุ้มยุ้ม
แล้วเอา
ยุ้มยุ้มเอาเอาให้
เอาหยุ่มหน่อยฮ้อนใส่ปากเลยเถอะ
ฮอนฮอนฮอนเอามันของแท้เนาะพี่เอา
เอาละเออเออ เอาหอมด้วยล่ะ
นั่นเห็นบ่
อืม
ข้าวบ่พี่ข้าวบ่กินน่ะ
บ่ ก็หอมเหมือนนมทั่วไปธรรมดานี่แหละ
อืมเป็นไงไอ้
อืม
โอ้ยอยากกินน้ำเลย
อืม
เห็นไหม
อร่อยเนาะ
เอา
อืมเดี๋ยวนะกินผงใส่ปาก
เอาวันนี้ส่งให้กิน
อืม อืมอร่อยอร่อยอร่อยอืมอร่อยฮะ
เอา
กินวันละกี่วันละกี่แก้ว
แก้วเดียวบ่ถึงแก้ว
แก้วหนึ่งกี่ช้อน
สองช้อน
สองช้อนเท่านี้เตะ
คันอัน
ใส่น้ำร้อนหรือน้ำเย็น
คันคนขี้ทีก็กินจักซ้อนเครื่องก็ได้
ใส่น้ำร้อนหรือน้ำเย็น
น้ำโอ้ยเย็นเฉียบแห้งแซ่บเห็นปะ
น้ำหยังก็ได้เตะ
คันคันมันเป็นนมนี่ส่งในน้ำเย็นมันบ่แตกได้ไอ้
อ่า
อันนี้เอาน้ำเย็นๆมาจากตู้เย็นนี่ส่งแห้งเย็นแซ่บคือกินอัน
อ๋อก็ อ๋อส้มกระแตก
จ้า
เออ
นี่เอามือ
แล้วก็วิธีชงก็คือเขย่า
เอามือกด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 
เอาสาวเช็คเอาสาวเช็คเออโคลอสคอเอ่อคอรอสตรุมนะฮะคอรอสตรุม
เอาสั่งสาวเช็คมาเช็คให้เบิ่งดูเฮ็ดจังไดลูกหลานเวลา
อ่านี่นะเช็คเช็คนั่นโอ
นั่น้นั่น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 เอ้ย
นั่นนะเออ <laughs>
ม่วนเด้
อย่าให้โดนนมอื่นเดี๋ยวหมดอายุ
<laughs>
<laughs> <laughs> เออนี่สิ
เอาป่ะนี่ ผู้ว่าท่านได้ซีมสิซีมเบิง
อืม เอาแกะยังไงเนี่ยอ่ะ
อ่า
นี่เนาะ
รสชาติค่ะ
ฟองเฟืองอะไรนี้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ดูสีเหลืองดูมัน
ค่ะ
เออ
สีเหลืองเห็นไหมจากสีขาวเป็นสีเหลือง
จากสีขาวกลายเป็นสีเหลืองเห็นว่าพี่
อืม
ความความแตกต่างของมัน
อืม อืม
ตักออกมาจากกระป๋องเป็นสีขาว
อืม เอ๊ะมันเย็นดีเนาะเออรสชาติก็กลมกล่อม
ร้อน
ไม่เลี่ยนฮะผมนึกว่ามันจะเลี่ยนจากคาว ก็คือเหมือนเหมือนกินไอศครีมวานิลาอย่างไงอย่างนั้นน่ะ
นั่นน่ะ
คล้ายๆวานิลา
พี่พี่ชาติชายรู้ไหมเนี่ย
เออ
มันไม่ใช่นมนะเนี่ย
ฮะ อันนี้เขาคือ
สารหลั่งก่อนนม
อ๋อ
ยังไม่มี ดี เอ็น เอ
อันนี้คือไอ้ไอ้นมน้ำเหลืองที่ว่าหรือเปล่า
ใช่
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเราตอนเราเกิดมาอู้แวะแวะตอนแรกเราก็ไม่รู้รสเป็นยังไงเราเคยดูดนมแม่อยู่
<laughs> จำไม่ได้
แต่มันจำไม่ได้ว่ารสเป็นไงเพิ่งจะจำได้ตอนโตนี่แหละรสชาติมันก็เหมือนวานิลาโอ้อร่อยดีตัวนี้เนี่ยเพื่อผมดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยนะ
<laughs>
ผมดื่มกี่แก้วผมจะรู้สึกว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงในร่างกาย
โดยปกติแล้วเราทานเข้าไปเนี่ยนะคะ วันแรกสองวันแรกเนี่ยเราจะมีอาการตอบรับทันทีเลยเป็นอาการตอบรับเขาเรียกว่าแล้วแต่ในร่างกายของแต่ละคนจะเป็นยังไง
อืม ครับ อ๋อรางเนื้อชอบรางยา
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าเรามีอาการอะไรก็ตามแต่ว่าเมื่อดื่มนี้เข้าไปสักประมาณสักสองวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะรู้สึกมีความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในร่างกาย
ค่ะ เช่น
อย่างนั้นนะ
เช่นนะคะ เอ้าทำไม
ปวดหัวมัวเก้า
เอออันนี้บางบางคนก็จะเป็นอย่างนั้น
เออกินเข้าไปไงเออเออเนาะ
บางบางบางคน
ตื่นขึ้นมาสลึมสลืองัวเงี้ยเอออย่างนี้หายไหม
ง่วง มันไปซ่อมเอ่อที่ที่เหตุผลเขาจะเขียนไว้ใน
ครับ
ในในในเอกสารนะคะว่าเขากำลังไปซ่อมแซมเรา
ฮ่าฮ่าฮ่า อื
แล้วแล้วถ้าถ่ายออกปัสสาวะออกเยอะๆนะคือดีท็อกออก
ม เออ ครับ อ่าอ๋ออย่าตกใจ
มันมีซ่อม จ้า
อ๋อ
มันจะไปดีท็อกบ้าง มันจะไปซ่อมบ้างบางคนมันไปซ่อมกระดูกนะคะ
ครับ
คนที่เป็นกระดูกอ่ะ
แม้กระทั่งกระดูกก็เข้าไปได้อะ
มันไปซ่อมในในรูพุนเล็กๆใน
เออคนเฒ่าคนแก่ผู้หญิงส่วนใหญ่คลอดลูกแล้วมักจะเป็นกระดูกพรุน
เนื้อเยื่อ ค่ะ ค่ะใช่
ไอ้ตัวนี้
ค่ะ
ซ่อมได้
ค่ะ เวลามันไปซ่อมนะ
อืม
บางคนนะคะ บางบางท่านนะคะ มันตอบรับ เป็นไข้เลยเด
อ๋ออ๋อร่างกายถึงกระทั่ง
มันตอบรับกัน
มันเซ็ต
ค่ะ มันเซตเซต
อ๋อถึงกับไม่สบายเลยใช่ไหมเป็นไข้
เซตออกมาต่อต้านกัน อ่า เข้ามาทำอะไรต่อต่อสู้กัน
คือไอ้เชื้อโรคก็ห้ามไม่ให้ตัวนี้เข้าไอ้ตัวนี้ก็จะบุกเข้ามา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ร่างกายของเรามันเป็นสนามรบ
ใช่
มันก็มันก็เหมือนกับช้างชนกันหญ้าแพรกแหลกกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ร่างกายเราเลยอ่อนเพลีย
ค่ะ
พออ่อนเพลียสักระยะหนึ่งฟื้นไหม
ฟื้นค่ะ เออน่าจะไม่เกิน
อ๋อ
บางคนก็สามวันอาทิตย์หนึ่ง
กี่วัน
บางคนก็ถึงสิบวัน
ฮะ ถ้าฟื้นขึ้นมาตัวนี้มันแข็งแกร่งเลยไหมแข็งแรงเลยไหมอ๋อ
โอ้ยทีนี้มันคนละเรื่องเลยพี่ ลืมเรื่องเก่าๆหมดเลย
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เหมือนเราได้คนใหม่เข้ามาอยู่ในร่างกายเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพื่อนที่ชื่อไมเกรนเดี๋ยวนี้น่ะ ไม่มาเยี่ยมสักที
ไปไหนแล้วฮะ เออเอ่อหายหน้าไปเลย
หายหน้าไปเลย
เออพวกเกาต์พวก
ค่ะ
ตับไตไส้พุงอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวง
ที่ที่มันอยู่ในร่างกายที่มันผิดปกติ
ไอ้โรคทั้งหลายที่ไล่มาตอนแรกๆไปได้หมด
มันก็ไม่มาเยี่ยมมายามอีกสักทีแต่ไม่คิดถึงมันนะพี่นะ
อืมอืมอย่า
แต่สิ่งที่ที่มันมันหายไปอีกประการหนึ่งก็คือเวลาเราดื่มเนี่ย
ฮะ ฮะ เออเขาดื่มอะไร
เราต้องดื่มอย่างมีวินัย
อ้าวยังไงฮะ
เอ้าหมอเหมือนหมอให้ยามามามาถุงเอากินให้เบิร์ดตัว
ผมเลยไม่กล้าดื่มเลย มันต้องมีการตบฉากเหมือนทหารเกณฑ์หรือเปล่าหรือไง
<laughs> บอบอความหมายคือบางสีไอ
ฮะ เออวินัยมันขึ้นวางไหน
ต้องกินซุมือซุมือซุมือจนมันเบิดกระป๋องนี่
อ๋อ อย่าให้ขาด
อย่าให้ขาด
ดื่มเหมือนกับเราดื่มน้ำชากาแฟตอนเช้าอย่างไงอย่างนั้น
จ้า
เหมือนเราดื่มน้ำแต่ว่าวันละแก้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนเช้าสายบ่ายเย็นตอนไหนฮะตอนไหนดี
ค่ะ ตอนเช้ามื้อแรกเลยเหมือน
เช้าขึ้นมาปั๊บ
เหมือนเกิดมาครั้งแรกก็ดื่ม
ท้องว่างลงได้เหรอ
ท้องว่างยิ่งดีมันจะดูดซึม
อ๋อครับครับ
อีกอีกอันนึงนะพี่หนูจะบอกพี่ว่าที่เขาเขียนว่านี่อัลฟาลิพิดเนี่ย
อืม
มันเป็นตัวสารนำส่งในร่างกาย
อืม
เหมือนพี่กินอย่างอื่นเนี่ยมันจะตกลงไปในท้อง
ฮะ
มันจะไม่ขึ้นมาซ่อมมาดีท็อกมาแล้วมันจะมันจะออกไปตาม ทวารต่างๆ
อ๋อคือเข้าเข้าไปแล้วมันรั่วออกไปเลย
แต่อีตัวเนี้ย มันรั่วออกไปเลย
มันไม่ได้ไปซ่อมสร้างร่างกายอะไรให้เราเลย
ใช่ ของดีๆไม่ได้มาซ่อมสร้างแต่อันเนี้ยมันมีตัวไอ้สีแดงๆที่เขียนว่า
อ๋อครับ ไอตัวไหนฮะไอตัวอันอัลฟา
อัลฟา ลิพิด
ลิพิดเนี่ยเหรอ
มันจดลิขสิทธิ์
ไอตัวนี้ทำอะไร
คอเออคอลตุ้มแห่งเดียวในโลก
อ่า
มันเป็นสารนำส่งในร่างกาย
อ๋อมันเป็นรถบรรทุก
เป็นไขไขมันพิเศษ
อ่าคือไอตัวนี้เป็นตัวบรรทุกของ
บัตเออแมนแล้ว
บรรทุกของลงไปในกระเพาะเราให้มันถึง
จ้า จ้า
พอถึงปั๊บแล้วมันถึงจะส่งของลง
อ่าวิ่งไปหัวใจ
อ๋อ
วิ่งไปก้านสมองวิ่งไปตับไตไส้พุง
ครับไม่ ไม่ให้มันเลี่ยราดตามริมทาง
โอ้ นั่นแหละค่ะเนี่ย
ไปถึงจุดหมายปลายทาง
ค่ะถ้าพูดเป็นบ้านเรา
ฉะนั้นวิตามินมันก็เข้าในร่างกายเราเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างนั้นใช่ไหมเพราะไอ้ตัวนี้เพราะไอ้ตัวอัลฟาพิษเนี่ยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มันพิเศษ